เชียงสงสัยว่าแบบผู้ชายอ่ะเวลาโดนผู้หญิงจับได้ว่าแบบมีกิ๊กเงี้ยความรู้สึกแรกเขารู้สึกยังไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยมี
ไม่เคยมีบ้านเธอดิคนอย่างเธออะไม่เคยโดนจับได้มากกว่าปะอย่า
<laughs> ไม่มี
ลองจินตนาการภาพให้หน่อยเร็ว
งานเข้าไงงานเข้า
เออ
รถไฟชนกันไงทีนี้มันต้องเลือกไงต้องเลือกว่าจะเอาฝั่งไหนอะผู้ชายอ่ะเวลามันโดนจับได้อ่ะมันอยู่ที่ว่ามันอ่ะไปหลงไอ้คนใหม่อ่ะมากน้อยขนาดไหนอะถ้ามันหลงมากอ่ะแม่งเลือกคนใหม่เว้ย
คนไหน เฮ้อ
เออมันไม่เอาคนเก่าหรอกมันเลือกคนใหม่เพราะว่าคนใหม่อย่างบอกมันสดไงมันสดใหม่แล้วมันหน้ามืดมันอยู่ในช่วงหน้ามืดทั้งที่แบบ
เออ
อยู่กับไอ้คนเก่าอ่ะมาเป็นแบบมานาน
มีอะไรด้วยกันเออ
ร่วมหัวจมท้ายกันมานานละกว่าจะมีชีวิตทุกวันนี้ได้อ่ะแต่พอมัน
เออ เออ ไม่ได้นึกใช่ไหม
ไม่ได้ไม่นึกหรอกแต่ว่ามันโดนหน้ามันโดนของเว้ยมันเหมือนโดนของจริงเวลามันเจอคนใหม่มันเหมือนโดนของมันหน้ามันมืดเว้ยมองอะไรไม่ค่อยเห็นน่ะพอมันจะแบบรู้สึกตัวอีกทีนึงอะ
เออ เออ
ตอนที่แบบชีวิตแม่งพังแล้วเออเหลือ
เบื่อกับคนใหม่แล้วเงี้ย
มันไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้หรือคิดไว้อะเพราะว่าคนใหม่มันสดใหม่อะเดือนแรกๆมันก็ดีหมดแหละครึ่งปีแรกแม่งก็ดีหมดแหละแต่พอแบบใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆอะ
เออ
คนเก่าดีกว่าเยอะอะไรเงี้ยคนเก่าประสบการณ์ดีกว่าเยอะหรือแบบดูแลดีกว่าเยอะเพราะว่ามัน
เออ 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 มันจะเกิดการเปรียบเทียบเมื่อเวลาผ่านไปแล้วถูกไหม
เหมือนเวลามันผ่านไปแล้วหรือเวลามันเจอสิ่งที่ไม่ดีของคนใหม่แล้วอ่ะ
เออ
เออมันจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเก่าหรือคนใหม่มันดีกว่ากัน
อืม
ชีวิตครอบครัวพังทุกอย่างพังหมดเลยนะเห็นหลายคู่แล้วนะ
อืม
พังหมดเลยนะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหาเรื่อง
อืม
ชีวิตมันจะได้มีความสุข
หล่อเลย
แล้วก็อยู่รอดได้มันมีชีวิตที่อยู่รอดได้
<chuckles> เกือบดีแล้ว <chuckles>